ยินดีต้อนรับสู่ BSC Designer ฉันคืออเล็ก และในวิดีโอนี้ฉันจะสอนคุณเกี่ยวกับรายงาน ในฐานะนักยุทธศาสตร์คุณมีข้อมูลอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ แต่คุณยังต้องการตัวเลือกง่ายๆ ในการนำเสนอข้อมูลนี้ให้กับผู้มี ส่วนได้ส่วนเสียความสนใจ มาดูกันว่ารายงานที่กำหนด เอง ของเราจัดการกับความท้าทาย ที่นี่มีตัวอย่าง scorecard เพื่อเข้าถึงรายงานฉันคลิกที่ปุ่มรายงาน มาดูว่ามีอะไรบ้าง ฉันสามารถเลือกโปรไฟล์รายงานที่มีอยู่ สร้างโปรไฟล์รายงานใหม่ หรือจัดเรียงโปรไฟล์ที่มีอยู่ได้ ฉันสามารถเลือกช่วงเวลาการรายงานได้ การจัดกลุ่ม หรือฟิลเตอร์ที่ใช้ได้ ฉันสามารถเลือก format รายงานได้ และสุดท้ายฉันสามารถกำหนดเวลาการส่งรายงานได้ มาลองใช้โปรไฟล์ภาพรวมกันเถอะฉันเลือกโปรไฟล์จากรายการ และคลิกตกลงคุณจะเห็นว่ารายงานนี้ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ที่มีรายละเอียดแตกต่างกัน ข้อมูลทั่วไปสำหรับ scorecard รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับมุมมองและเป้าหมาย ข้อมูลที่แตกต่างกันสำหรับโครงการและตารางข้อมูล มาดูกันว่าเราจะทำรายงานนี้ได้อย่างไร ฉันคลิกปุ่มและตกลงคัดลอกโปรไฟล์ไปยังบัญชีของฉัน ที่นี่มีรายชื่อส่วนที่ใช้ในรายงาน มีส่วนที่เรียกว่าธาตุหลัก มา คลิกปุ่มแก้ไขเพื่อดูคุณสมบัติของมันกันเถอะ ที่นี่ฉันเห็น ส่วนนี้ถูกนำไปใช้กับรายการจากแท็บ KPI โดยเฉพาะกับธาตุหลักของสกาดและฉันเห็นรายชื่อ field ที่ใช้ในรายงานนี้ เช่นผลการดำเนินงานของหุ้น และผลการดำเนินงานและแบบไดนามิก ซอฟต์แวร์ใช้ส่วนนี้ สร้างรายงาน มันแสดงข้อมูลในตารางที่ฉันเห็นในรายงาน ส่วนถัดไปถูกจัดสรรเฉพาะสำหรับมุมมองของสกาดนี้ มาคลิกที่ปุ่ม ตอนนี้ส่วนนี้ถูกตั้งค่าให้แสดงเฉพาะคำอธิบายของมุมมอง มาลงรายละเอียดในส่วนนี้ เราสามารถแสดงค่าช่วงได้ ฉันหากลุ่มที่เกี่ยวข้อง และเพิ่มรายการ ฉันคลิกที่ กดบันทึก ตอนนี้เราจะสร้างรายงานอีกครั้ง โดยใช้โปรไฟล์ที่ปรับปรุงแล้ว เห็นว่ามุมมองตอนนี้มีข้อมูลผลการดำเนินงานเริ่มต้นและสิ้นสุด โปรไฟล์รายงานรวมถึงส่วนอื่นๆ เช่นฉันเห็นว่ามีส่วนที่ช่วยในการแสดงโครงการ ส่วนนี้แสดงข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับโครงการเช่นคำอธิบาย และผู้รับผิดชอบ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ปรับเปลี่ยนส่วนที่มีอยู่ หรือสร้างส่วนใหม่จากศูนย์ด้วยรายละเอียดที่จำเป็นแต่ในกรณีนี้ ฉันสามารถใช้ส่วนของระบบได้ง่ายๆ เจอส่วนสถานะโครงการ คลิกเพิ่ม และ จัดตำแหน่งใต้รายละเอียดทั่วไปของโครงการ สุดท้ายกดบันทึกเพื่อใช้การเปลี่ยนแปลง สร้างรายงานใหม่ เพื่อดูว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อทบทวนรายงานฉันสามารถยืนยันได้ว่ารายละเอียดที่ต้องการได้ถูกเพิ่มเข้าไปในโครงการ ส่วนที่เราพูดถึงได้รับการกำหนดค่าให้แสดงในแต่ละส่วน สามารถรวมรายการในตารางเดียวได้ เรามาทบทวนค่าใช้จ่ายของรายงานยุทธศาสตร์ที่ใช้ในการแสดงงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับโครงการต่างๆ กันเถอะ รายงานนี้มีการแบ่งงบประมาณ ที่นำไปใช้กับ รายการทั้งหมดของ scorecard ตั้งแต่ส่วนหลักไปจนถึง scorecard แต่ละใบ ตัวเลือกการแสดงในตารางแต่ละรายการไม่ได้ ถูก เลือกดังนั้นซอฟต์แวร์จะส่งออกข้อมูลในตารางเดียว มาสร้างรายงานกันเถอะ ที่นี่เราจะเห็นตารางที่ได้จากการกำหนดโดยส่วนนี้ ซึ่งแสดงรายการทั้งหมดจาก scorecard ส่วนต่างๆสำหรับรายงานนี้สามารถปรับได้ นี่คือภาพรวมของรายงานใน BSC Designer หากคุณมีคำถาม สามารถติดต่อทีมสนับสนุนได้